สวัสดีค่ะ โค้ชพิรัตน์ค่ะ วันนี้ก็มาบอกต่อส่งต่อ และมาบอกข่าวดีกับชาว oxcash ธุรกิจ oxcash จะมีเวอร์ชั่นที่สองเข้ามากลางเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกห้า ที่จะถึงนี้ เป็นเวอร์ชั่นที่สุดว้าวที่สุดเลย สำหรับหลายๆคนที่พร้อมแล้วก็อัพตะกร้าคอยไว้ได้เลยค่ะ แต่คนที่ยังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเวอร์ชั่นที่หนึ่งเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่าง คือเวอร์ชั่นที่หนึ่งเนี่ยก็ยังเงินเข้าระบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม ธุรกิจ oxcash เป็นธุรกิจที่หลายๆคนก็รู้แล้วว่าคือธุรกิจการเงินดิจิตอลหรือเหรียญคริปโตเคอเรนซีระดับโลกที่รันอยู่บนบล็อกเชนไม่มีเจ้าของไม่มีตัวกลาง แต่หลายคนก็ยังไม่รู้ว่าธุรกิจ oxcash คืออะไร และก็ธุรกิจไม่มีเจ้าของคืออะไร อ่า แล้วจะทำได้ยังไงธุรกิจไม่มีเจ้าของ ธุรกิจ oxcash เป็นธุรกิจที่ไม่มีเจ้าของไม่มีตัวกลางรันอยู่บนบล็อกเชน ก็คือจะเป็นธุรกิจเทรนใหม่เว็บ สามจุดศูนย์ ที่กำลังจะเข้ามา คือตอนนี้หลายๆคนก็ยังไม่เข้าใจคำว่าธุรกิจเว็บ สามจุดศูนย์ คืออะไรอีก ก็ไปหาดูได้ใน YouTube อ่า บล็อกเชนคืออะไร เว็บ สามจุดศูนย์ คืออะไร ก็ไปหาดูได้นะคะ เพราะว่าหลายๆคนก็รู้แล้วว่าธุรกิจเว็บ สามจุดศูนย์ คือธุรกิจไร้ตัวกลาง ธุรกิจไร้พรมแดน เป็นธุรกิจที่รันอยู่บนบล็อกเชน โปร่งใสตรวจสอบได้ดูได้ อยู่ที่ไหนก็ทำได้ แบบ Decentralized ก็คือธุรกิจเส้นตรง จากกระเป๋าหนึ่งไปยังอีกกระเป๋าหนึ่งก็คือ peer to peer โดยที่ไม่ต้องผ่านตัวกลาง โดยที่ไม่ต้องผ่านธนาคาร ก็คือจากกระเป๋าเราไปสู่กระเป๋าอีกคนหนึ่งได้เลย เป็นธุรกิจเว็บ สามจุดศูนย์ เป็นธุรกิจไร้ตัวกลาง คือต่อไปนี้เราจะทำธุรกิจกันโดยที่ไม่ต้องมีเจ้าของ ไม่ต้องมีตัวกลาง ไม่ต้องมีธนาคาร เราจะจ่ายกันจากกระเป๋าหนึ่งไปยังกระเป๋าหนึ่ง ก็คือมีตัวขับเคลื่อนก็คือเงินดิจิตอลหรือเงินคริปโตเคอเรนซี ธุรกิจ oxcash มีตัวขับเคลื่อนก็คือเงินดิจิตอลสกุลทอน TRX เป็นตัวขับเคลื่อน หรือเป็นสินค้าของธุรกิจ oxcash เพราะว่าธุรกิจ oxcash ไม่มีสินค้า จะมีตัวขับเคลื่อนก็คือเงินดิจิตอล TRX เป็นตัวขับเคลื่อน คือคนที่จะสมัครธุรกิจ oxcash ได้ก็คือจะต้องไปโหลดเอากระเป๋าทอนลิงก์โปรเพื่อเอามาซื้อเหรียญ TRX ในการสมัครทำธุรกิจ oxcash ธุรกิจ oxcash เป็นธุรกิจที่ไม่มีเจ้าของไม่มีตัวกลาง ทุกคนที่สมัครเข้าไปใช้ระบบระบบ oxcash ก็คือเจ้าของ เราสามารถเอาระบบของ oxcash เนี่ยไปแนะนำไปส่งต่อได้ทันทีเลย แล้วเราก็จะได้ค่าแนะนำทันทีเป็นเหรียญ TRX มาเข้ากระเป๋าทอนลิงก์โปร ธุรกิจ oxcash เป็นธุรกิจที่ลงทุนหลักร้อย ตอนนี้ยังใช้เงินได้อยู่ เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย ก็คืออยู่ที่การขึ้นลงของเหรียญ TRX แต่ละวัน เหรียญ TRX เนี่ยมีการซื้อขายกันอยู่บนกระดานเทรดทั่วโลก ก็จะมีมูลค่าอยู่ สอง บาทกว่าๆ สองบาทสามสิบ สองบาทสี่สิบ สองบาทห้าสิบ ก็จะมีการขึ้นลงอยู่แต่ละวัน ธุรกิจ oxcash เป็นธุรกิจที่ทำง่าย หาเงินง่าย ถ้าเรามีความเข้าใจ และที่สำคัญ ตอนนี้เรามีห้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาสำหรับคนที่สนใจ และก็มีข่าวดีมาอีกว่า กลางเดือนพฤศจิกายนนี้ จะมีเวอร์ชั่นสอง ตอนนี้เราอยู่เวอร์ชั่นหนึ่ง ก็คือ ค่าแนะนำตรง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าบริหารทีมใต้สายงาน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเข้าร้อยจ่ายร้อยเหมือนเดิม เวอร์ชั่นสองก็เหมือนกัน เข้าร้อยจ่ายร้อย แต่จะมีช่องทางที่รับรายได้อยู่ สี่ ช่องทางก็คือ ค่าแนะนำตรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าบริหารทีมใต้สายงาน สี่ ชั้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม และที่ไม่เหมือนเดิมก็คือข้อที่สาม ค่า Uni Level สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ ชั้น ชั้นละ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ คือปกติเนี่ยเราจะได้อยู่แค่ สี่ ชั้น แต่พอเวอร์ชั่นที่สองเนี่ยเราจะได้รับถึง ยี่สิบ ชั้นเลย ก็คือค่า Uni Level ชั้นละ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สิบ ชั้น ข้อที่สี่ก็คือค่า All Sale ค่า All Sale เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วโลก ที่เราจะได้รับ แต่เราจะต้องขึ้นอยู่ตะกร้าที่ห้าก่อน เราจะต้องอยู่ตะกร้าที่ห้าก่อน เราถึงจะได้รับค่า All Sale ของชั้นของตะกร้าที่ต่ำกว่าเรา ก็คือตะกร้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราจะต้องอยู่ตะกร้าที่ห้าก่อน แต่ถ้าเป็นตะกร้าที่หกขึ้นไป เราก็จะไม่ได้รับ